งงุนหงิดจริง เออมาหน่อยเว้ย มาไป เออเออ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ อย่าให้หงุดหงิดอย่าให้ต้องหงุดหงิด อย่าให้ต้องหงุดหงิด30,000ไป โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันดูในเกมหนูนำโชคนะครับผมวันนี้เรามาดูตราการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าว่า จะเฮี้ยวขนาดไหนนะครับผมไป ไม่มา ไม่เอ้ยมา5 บาท เออมันต้องอย่างนี้มันต้องมาอย่างนี้500โอเค โอเค เฮ้ยเงินออก ไม่ออกเหรออ๋อไม่ใช่นี่หว่านึกว่าวายตกใจ แล้วเกมนี้มันไม่มีวายนี่หว่า เอ้ยมีดิเอ้าคุณละเมออะไรเนี่ย คุณละเมอจัดเลยนี่ทุกคน ไม่ไหวละเทโบไปเลย ตัวเทโบกดไปกี่ทีก็จะเจอเนี่ย เออโดดไปไม่โดดนี่ไงวาย นี่ไงวายกูมาละ วายกูมาละ มาละวาย60โอเคขยับเบ็ดไป ไปครับผม10 ทีไปทั้งนั้นนะ10 ทีไปเทอร์โบ ไม่โดดอีก โดดหน่อยก็ได้มั้งหนูเออ เออเต็มแผง เต็มแผง 3,000โอ้โหหนูนวดหน่อย เบ็ด50ไป โดดไป ไม่ไหนไม่โดด โอ้โหโอ้โห แต่ละดอกเออมันต้องมาหน่อย1,000โอเค ไปต่ออีก10 ทีไป ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ วิ่ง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 อ่ะวิ่งอ่ะฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ไม่ออกอีก ไม่ออกอีก ไม่ออกเลยไม่ออกให้เลยคือไม่ไหวแล้วนะคือเบ็ดร้อยแล้วนะ โดดไม่โดดอีก อ่ะ10 ทีไปงุนงีละ10 ทีไป10 ทีไป300ไป10 ทีไป เฮ้ย งุนงีละจริงงุนงิดจริง มาหน่อยเว้ย มาไป มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ อย่าให้หงุดหงิดอย่าให้ต้องหงุดหงิด อย่าให้ต้องหงุดหงิด30,000ไป อย่าให้ต้องหงุดหงิดอย่าให้ต้องหงุดหงิด เข้าใจเปล่า สตาร์ทไปอีก30,000แม่งก็ไม่โดด ไม่โดดไม่เป็นไร รับเต็ม ก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม 20,000 เอ้ย 40,000